สวัสดีทุกท่าน คุณพ่อจะลางานไปช่วยเขาอันปลูกมันหรือว่าไปก้นมันหรือจังใดบุ คุณพ่อเพิ่นไปทำ ไปก้นมันบ่ มื้ออื่นไปก้นมันนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยว่าอันขอไปซอยไปเฮ็ดนำเขาก่อนจังหน่อยว่าซั่น พอพรุ่งนี้เนี่ยผมทำบานสไลด์ บานสไลด์นี่อันเฮ็ดผู้เดียวก็ได้ แล้วก็มีบิลค่าไฟมาแล้วทุกท่านเลย มีบิลค่าไฟมาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำบานสไลด์ต้องได้ซื้อไม้ฝามาเติมอีกพี่น้องเอ้ย ไม้ฝาเนี่ยต้องซื้อมาอีกนะครับ ต้องซื้อมาอีกมัดหนึ่ง ไม่เพียงพอพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบานสไลด์ อ่ะ เดี๋ยวให้คุณพ่อเพิ่นหาดูบิลค่าไฟก่อน กี่บาทนะ หาบ่พ้อแล้ว หาพ้อแล้วจังเอาก็ได้คุณพ่อเอ้ย <laughs> มันบ่ทันสิ้นเดือนง่ายอยู่ดอก หาบิลค่าไฟบ่พ้อแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs>
เลขแล้วข่อยบ่ถือ ข่อยว่าแล้วเจ้าต้องใส่ในกระเป๋าสีชมพู
ค่าไฟ 280 งวดที่แล้ว 260 โอ้ เฮ็ดเฮือนนี่ก็เชื่อมเหล็กก็บ่หนักคือกันเนาะ นึกว่าสิเสียค่าไฟเป็นพัน โอเค เมือก่อน มื้ออื่นก็ไปเฮ็ดเวียก อย่าลืมเปิดประตูเฮือนไว้เด้อ คล้องกุญแจไว้จักหน่อยก็ได้
บ่แม่นล็อกเฮือนไว้ได้ เออ บ่ได้ได้
คันเจ้าสิล็อก เจ้าก็เสื่องกุญแจไว้แถวใดแถวหนึ่งก็ได้ <laughs> เออ ไปเมือ
แล้วก็เสื่องกุญแจไว้ แล้วก็โทรบอก
เดินทางกลับทุกท่านเลย เราก็กลับบ้านเดี๋ยวค่ำมืดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยววันนี้ทำเมนูเด็ดแกงส้ม ว่าทุกอันเปอะเจอแบกกับกูยีดเจอ
จริงกูไปทอดกรอบ
ดีนะ นี่แกงส้มดิ มาบุญแกงฮะ
เอาตะแกงส้มกินบ่ทอดกรอบ อีตะแกงส้ม
อ่ะ กูยีดยันให้กักฮะ โอ้
ว่าบุญแป๊ะ
ห่างจีไปอะไรก็ตะ อีเสียกูยีดแล้วตะ
เจอโครงไก่ของคน มีเนเจียยุกอันนี้ อีอาอา
อีอีอาอาเอิร์ธ
โจมห่างมาดังโรโน
ไปซื้อโครงไก่ให้หมาก่อนพี่น้องเอ้ย ซื้อบ่ ซื้อนกเขาบ่ โอ้ รถน้องโมจิมาพอดีเลย
ไอ้เจียมาดังโรลง
โมจิมาพอดีเลย ไม่ทันกัน
โอ้ มีอาหาร โอ้ เฮีย มือแล้ว มีอาหารอ่อน โอ้
โอ้ย ล็อกแล็กล็อกแล็ก
บ้านโลกอีก เป็นเนื้อก็นอกเสือสรือ
โอ้
ไปเขาเขี่ยเขาเลิกเขี่ย
กะเบิดเขี่ยแต่นะ ว่าจุงก็มอดีก็เออสกีอะ
สิเคลียร์ดินเรา ลูกก็เล่นล่ะ ลูกเนี่ยอะไรนะ
แวะมาซื้อโครงไก่ฝากอาหลงก่อน มีแต่ตับ เป๊ะ เป๊ะนะ ทำไมเจี้ยล่ะ อ่ะ โอเค ทุกท่าน ฝากไว้เท่านี้ เดินทางกลับก่อน สวัสดีครับ